ยอดจองมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบห้า ซึ่งมีค่ายรถเข้าร่วมกว่า สี่สิบเอ็ด แบรนด์ ยอดจองปีนี้กำลังบอกอะไร ในปีก่อนยอดจองอยู่ที่ ห้าหมื่นสามพันสี่ร้อยสามสิบแปด คัน ส่วนในปีนี้ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า คัน ปรับเพิ่มขึ้น สี่สิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางกับสภาพเศรษฐกิจในประเทศไทย ทำเอาหักปากกาเซียนไปหลายคนเลยครับ มาเริ่มกันที่ Aston Martin มียอดจองในงานทั้งหมด สี่ คันนะครับ Rolls-Royce มียอดจอง สี่ คัน Maserati มียอดจอง สิบสอง คัน Jeep มียอดจอง สิบหก คัน ยอดจองลดลง ห้า คัน เมื่อเทียบกับปีก่อนนะครับ หรือคิดเป็นลดลง ยี่สิบสามจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เปอร์โย มียอดจอง ยี่สิบแปด คัน ลดลง หกสิบ คัน หากเทียบกับปีก่อน คิดเป็นลบ หกสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ Porsche หรือ Porsche นะครับ มียอดจองในงานทั้งหมด เจ็ดสิบห้า คัน Lexus มียอดจองในงานทั้งหมด แปดสิบสี่ คัน ยอดจองของ Lexus ลดลง หกสิบสอง คัน คิดเป็นลดลง สี่สิบสองจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หากเทียบกับปีก่อนนะครับ Audi กวาดยอดจองไป หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คัน ลดลงจากปีก่อน ห้าสิบสี่ คัน โดยปีที่แล้วมียอดจองในงาน motor show หนึ่งร้อยแปดสิบสอง คัน คิดเป็นสัดส่วนยอดจองที่ลดลงอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ จุนเหยา มียอดจอง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คัน มินิ มียอดจองทั้งหมด สองร้อยสอง คัน Volvo มียอดจองทั้งหมด สามร้อยหกสิบหก คัน Avatr จากฉางอัน มียอดจองทั้งหมด ห้าร้อยยี่สิบสอง คัน เกียร์ มียอดจองทั้งหมด ห้าร้อยเจ็ด คัน ปีก่อน เกียร์ทำยอดจอง หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คัน ลดลง หกร้อยสี่สิบสี่ คัน หรือลดลงไป ห้าสิบห้าจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ Hyundai มียอดจองทั้งหมด ห้าร้อยแปดสิบสอง คัน ลดลง สี่ร้อยเก้าสิบแปด คัน หากเทียบกับปีก่อน คิดเป็น ลบ สี่สิบหกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ BMW ปีนี้มียอดจอง หกร้อยสามสิบ คันนะครับ ปีก่อน หนึ่งพันหนึ่ง คัน หรือลดลง สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คัน คิดเป็นลดลง สามสิบเอ็ดจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ ครับ หากเทียบกับปีก่อน ลิดาลา หรือลิดาล่านะครับ มียอดจองทั้งหมด หกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คัน Mercedes-Benz มียอดจองทั้งหมด แปดร้อยเจ็ดสิบ คัน ปีก่อน Benz ทำยอดจองรวมของงาน motor show ไปได้ที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสอง คัน ลดลงไป เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง คัน คิดเป็น ลบ สี่สิบเจ็ดจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ Ford มียอดจอง หนึ่งพันหนึ่ง คัน ลดลง สี่ร้อยหกสิบแปด คัน หากเทียบกับปีก่อน หรือคิดเป็น ลบ สามสิบเอ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จิลลี่ครับ มียอดจองในงานทั้งหมด หนึ่งพันสิบแปด คัน Suzuki มียอดจองในงานทั้งหมด หนึ่งพันยี่สิบสาม คัน ลดลง ห้าร้อยแปดสิบห้า คัน หรือคิดเป็นลดลง ลบ สามสิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งยอดจองส่วนใหญ่มาจาก Suzuki Swift ห้าร้อยสามสิบห้า คัน หรือคิดเป็น ห้าสิบสอง องจุดสามเปอร์เซ็นต์ รองลงมาก็คือ Suzuki Celerio มียอดจอง สองร้อยสี่สิบสอง คัน คิดเป็น ยี่สิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ Suzuki Carry ยอดจอง สองร้อยสอง คัน คิดเป็น สิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น Hybrid ยอดจอง สี่สิบเอ็ด คัน คิดเป็น สี่เปอร์เซ็นต์ และ Suzuki Jimny ทั้งหมด สาม คันนะครับ หรือคิดเป็น ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของยอดจอง Suzuki ทั้งหมด Zeekr มียอดจองในงานทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก คัน เทียบกับปีก่อนหน้า เพิ่มขึ้นมา เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด คัน เติบโตขึ้นจากมอเตอร์โชว์ปีก่อน สองร้อยจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ XPeng มียอดจองในงานทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า คัน เทียบมอเตอร์โชว์ปีก่อน เพิ่มขึ้นมา หนึ่งพันสองร้อยสิบเอ็ด คัน บวก หกร้อยสี่สิบสี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยอดมาเหนือคาดกับ XPeng ซึ่งรายปีเขาตั้งเป้าไว้ที่ สามพัน คันต่อปีเท่านั้น นี่ผ่านมาไตรมาสแรกก็ใกล้จะบรรลุถึงครึ่งหนึ่งของเป้าที่วางไว้แล้วนะครับ แสดงให้เห็นว่ารถไฟฟ้าไฮเทคที่ให้ซอฟต์แวร์ล้ำๆ ก็ได้รับการตอบรับจากลูกค้าชาวไทยได้เป็นอย่างดีนะครับ NETA มียอดจอง หนึ่งพันสองร้อยสิบเก้า คัน ลดลง สามร้อยเก้าสิบเก้า คัน หากเทียบกับปีก่อนหน้า หรือคิดเป็น ลบ ยี่สิบสี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ Mazda มียอดจองในงานทั้งหมด สองพันสามร้อยห้าสิบสาม คัน โดยรุ่นที่มาแรงก็คือ Mazda สอง นั่นเองนะครับ Omoda and Jaecoo มียอดจองในงานรวมทั้งหมด สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คัน Isuzu มียอดจองในงานทั้งหมด สองพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า คัน ยอดจองเทียบกับปีก่อนเพิ่มขึ้น สองร้อยห้าสิบห้า คัน หรือคิดเป็น เก้าจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ Nissan มียอดจองในงานทั้งหมด สามพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า คัน Mitsubishi มียอดจองในงานทั้งหมด สี่พันสามร้อยเก้าสิบแปด คัน Great Wall Motor มียอดจองในงานทั้งหมด สี่พันเก้าร้อยห้าสิบเก้า คัน MG มียอดจองในงาน ห้าพันเก้าร้อยสิบ คัน โดยยอดที่มาจาก ไอ เอ็ม ซิกซ์ ซึ่งเป็นแบรนด์ ไฮเอนด์ ของ MG ก็กวาดยอดจองไปได้ถึง หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ คัน คิดเป็น ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของยอดจองทั้งหมด ซึ่งมาจากการปรับลดราคาในงาน หนึ่งแสน บาท เพื่อไปสู้กับ BYD Sealion เซเว่น ที่หั่นราคาลงมานั่นเอง รองลงมาของค่าย MG ที่กวาดยอดจองไปเยอะก็คือ Product ใหม่อย่าง เอส ไฟว์ อี วี อันนี้ได้ยอดจองไป หนึ่งพันสามร้อย คัน คิดเป็น ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของยอดจองทั้งหมดนะครับ ส่วนตัวทำยอดโหดๆของ MG เลยก็คือ MG โฟร์ มียอดจองทะลุ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คัน คิดเป็น สามสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของยอดจองทั้งหมดของ MG ซึ่งมาจากการปรับลดราคา หนึ่งแสนห้าพัน ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท อีก ยี่สิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม คัน เป็นยอดจองจากรุ่นย่อยอื่นๆ ทำให้ผู้บริโภคเป็นเจ้าของได้ในราคาเริ่มต้นที่ ห้าแสนห้ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท และยังได้รับประกันแบตเตอรี่และมอเตอร์ขับเคลื่อนตลอดอายุการใช้งานอีกด้วย Honda มียอดจองทั้งหมด ห้าพันเก้าร้อยสี่สิบแปด คัน Deepal อยู่ที่ หกพันยี่สิบเจ็ด คัน จี เอ ซี Aion มียอดจองในงาน เจ็ดพันสิบแปด คัน โดยยอดจองส่วนใหญ่มาจากน้องใหม่อย่าง Aion ยู ที ซึ่งกวาดยอดจองไปได้ถึง สองพันหกร้อย คัน Aion แบรนด์รถไฟฟ้าที่ตอบโจทย์การใช้งานของคนไทยด้วยห้องโดยสารที่กว้างขวาง Toyota ยอดจองในงาน เก้าพันหกร้อยสิบห้า คัน ทำสถิติในรอบ สิบ ปี เพิ่มขึ้นหากเทียบกับปีก่อนอยู่ หนึ่งพันเจ็ดสิบห้า คัน หรือบวก สิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ร่วงจากแชมป์ที่มีมาอย่างยาวนานไปแล้ว ซึ่งหลายคนน่าจะทราบกันแล้วล่ะครับ พูดง่ายๆก็คือเสียแชมป์มอเตอร์โชว์ปีนี้เป็นที่เรียบร้อย หลายท่านไม่คิดไม่ฝันว่าจะมาถึงวันนี้ของ Toyota ได้นะครับ แน่นอนว่ายอดหลักของ Toyota ยังมาจาก Toyota Hilux Revo รวมกับ Hilux Champ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า คัน คิดเป็น ยี่สิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของยอดจองทั้งหมด Yaris Cross หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสี่ คัน คิดเป็นยอดจอง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของยอดจองทั้งหมด รองลงมาก็คือ Toyota Yaris Ativ ยอดจอง หนึ่งพันหกร้อยหก คัน คิดเป็น สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของยอดจองทั้งหมด ถัดมาคือ Toyota Corolla Cross ยอดจอง หนึ่งพันเจ็ดสิบ คัน คิดเป็น สิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ Toyota Camry ยอดจอง แปดร้อยสิบ คัน คิดเป็น แปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ Toyota Alphard Vellfire ได้ยอดจองมา หนึ่งร้อยสี่ คัน คิดเป็น หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ Toyota Innova Zenix หนึ่งร้อยหนึ่ง คัน คิดเป็น หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และ Toyota Corolla Altis เจ็ดสิบหก คัน คิดเป็น ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ จากสัดส่วนที่ว่ามา Toyota เริ่มมีปัญหากับ Altis เอส ยู วี กระบะตัวเตี้ย และกระบะยกสูงด้วย Fortuner ที่เอามาแต่งโชว์ ชุดแต่ง Wide Body ก็ไม่ว้าวอย่างที่คิดนะครับ ต้องยอมรับว่าที่ผ่านมา ลูกค้าชาวไทยให้ความสำคัญกับบริการหลังการขายมากเป็นอันดับต้นๆ และ Toyota ก็ทำได้ดีในจุดนั้นนะครับ แต่ด้วยการแข่งขันที่สูงขึ้น ลูกค้ามีตัวเลือกมากขึ้น ในจำนวนเงินที่เท่ากัน มีหลายแบรนด์ หลายตัวเลือกที่ลูกค้าไปได้ และได้ออปชันที่คุ้มค่ากว่า ในมุมมองของลูกค้า ลูกค้าต้องการมากกว่าแค่การใช้งาน มากกว่าออปชั่นถูๆไถๆหรือให้มาแค่มี บางอย่างที่ต่างประเทศให้ได้ ก็หวังว่าลูกค้าชาวไทยจะได้ออปชั่นเหล่านั้นไปบ้างเหมือนกัน ซึ่งมอเตอร์โชว์ปีนี้ Toyota ไม่ได้มีเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ใดๆเลย ทำให้เป็นการเปิดช่องให้กับแบรนด์จากจีนที่จะกระหน่ำแย่ง Market Share บางส่วนไปได้เช่นกัน แม้ยอดจะโตนะครับ แต่โตน้อยมากหากเทียบในแบรนด์ อี วี จากจีน ถ้าไม่เปลี่ยนแปลงก็จะหายไปในไม่ช้า และยอดปีนี้คือสัญญาณเตือน ก็ต้องมารอดูกันต่อไปในมอเตอร์โชว์ปลายปีนี้ว่า Toyota จะแก้เกมอย่างไร จะกลายเป็นโกดักอย่างที่หลายคนว่าไว้หรือเปล่า ก็ต้องรอติดตามกันต่อไป แต่พูดได้เลยว่าตลาดรถยนต์ในไทยนับจากนี้ไปจะไม่เหมือนเดิม มาที่อันดับหนึ่งครับ กับ BYD และ Denza BYD กับ Denza กวาดยอดจองไป หนึ่งหมื่ มื่นสามร้อยห้าสิบสาม คัน ซึ่งในฐานะที่มาเป็นที่หนึ่ง เราจะมาดูสัดส่วนแต่ละรุ่นในยอดจองนี้กันครับ โดยมาจาก Shark หก พี เอช อี วี หนึ่งร้อยห้าสิบสาม คัน คิดเป็น หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ BYD Seal สองร้อยห้าสิบเจ็ด คัน คิดเป็น สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ BYD เอ็ม ซิกซ์ สามร้อยยี่สิบสาม คัน คิดเป็น สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ Sealion หก ที่เป็นตัว พี เอช อี วี หนึ่งพันสิบห้า คัน คิดเป็น ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ Atto ทรี สองพันสิบเก้า คัน คิดเป็น เก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ตัวแรงอย่าง Sealion เซเว่น กวาดยอดจองไป สองพันสามสิบแปด คัน คิดเป็น สิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ Denza ดี ไนน์ รถตู้ไฟฟ้าหรูวิ่งไกลในราคา สอง ล้านบวกลบเท่านั้น กวาดยอดจองไป ห้าร้อยสามสิบสี่ คัน คิดเป็น สิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แปลว่าต่อให้ไม่รวม Denza BYD ก็ยังชนะ Toyota อยู่นะครับ ในเรื่องของยอดจอง Motor Show และ BYD Dolphin ยังโหดกับยอดจอง สี่พันสิบสี่ คัน คิดเป็น สามสิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของยอดจองรวมของ BYD นะครับ แม้ว่าเรื่องบริการหลังการขายยังคงต้องรอดูกันต่อไปก่อน แต่ก็ต้องยอมรับว่า BYD ใช้เรื่องลดราคามาเป็นกลยุทธ์ทำให้แบรนด์อื่นต้องลดตาม และช็อตตลาดญี่ปุ่นได้ผลแล้วในวันนี้นะครับ แม้การลดราคาจะไม่ถูกอกถูกใจลูกค้าเก่า แต่ก็เป็นผลดีกับลูกค้าใหม่ ออปชั่นให้มาล้นอย่างกรองอากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า ก็ให้มาทุกรุ่นย่อยแบบไม่มีกั๊ก blind spot และกล้องรอบคันก็จับต้องได้ ดีไซน์สวยถูกอกถูกใจ และมีสาขามากในหัวเมืองใหญ่ๆ หลังจากซุ่มเรื่องยอดจอง เหมือนปลาซุ่มในทะเลลึกรอวันจู่โจมมานาน ก็ทำให้ก้าวมาเป็นที่หนึ่งได้ในวันนี้นะครับ อย่างไรก็แล้วแต่การแข่งขันที่สูงก็ถือเป็นข้อดีสำหรับผู้บริโภคมากขึ้น เราได้รถที่ออปชั่นคุ้ม ราคาเข้าถึงง่ายขึ้น และแยกย่อยตามความต้องการของแต่ละคนมากขึ้น นั่นถือเป็นเรื่องดี แน่นอนว่ายอดจองเหล่านี้ก็สะท้อนทิศทางอุตสาหกรรมยานยนต์ในไทยด้วยเช่นกัน และทำให้เราได้เห็น demand ที่เกิดขึ้นในตลาดว่าจะไปทิศทางไหน จากยอดจองที่เกิดขึ้น ก็พอจะสรุปได้ดังนี้นะครับ ข้อแรกรถไฟฟ้าครองใจคนไทยมากขึ้น โดย ห้า อันดับแรกมี อี วี แทรกอยู่ถึง สี่ ค่ายนะครับ ก็คือ BYD จี เอ ซี Aion Deepal และ MG สะท้อนชัดว่า อี วี กำลังเป็นกระแสหลักในตอนนี้ ข้อ สอง ญี่ปุ่นเริ่มเสีย Market Share แม้ Honda และ Toyota ยังแรง แต่คู่แข่งจีนขึ้นมาแย่งยอดจองแบบเห็นได้ชัด ยอดจองของแบรนด์จีนส่วนหนึ่งก็เป็น Market Share เดิมของค่ายญี่ปุ่นนั่นเอง ข้อ สาม ปฏิเสธไม่ได้ว่าการลดราคาก็เป็นตัวเปลี่ยนเกมอย่างหนึ่ง แบรนด์ที่กล้าตัดราคาแรง เช่น MG BYD Great Wall Motor กลับมียอดจองพุ่งไม่หยุด หลายฝ่ายบอกว่ามีผลต่อภาพลักษณ์ของแบรนด์ แต่ผลลัพธ์ที่ออกมาดูเหมือนจะไม่เป็นอย่างนั้นในตอนนี้นะครับ ข้อ สี่ ดีไซน์บวกออปชั่นต้องมา คนซื้อรถตอนนี้ไม่ได้มองแค่ว่าขอให้รถวิ่งได้ แต่ดูเปรียบเทียบออปชั่นกับราคามากขึ้นนะครับ และข้อสุดท้ายข้อที่ ห้า นะครับ ความนิยมแบรนด์ยุโรปกำลังลดลง ถ้าเทียบกับยอดจองในปีนี้กับปีก่อน คุณจะพบว่าไม่ใช่แค่แบรนด์ญี่ปุ่นเท่านั้นที่ได้รับผลกระทบ แต่แบรนด์ยุโรปโดนหนักยิ่งกว่า จะเห็นว่ายอดจองแบรนด์ยุโรปหายไปค่อนข้างมาก ตรงนี้เป็นไปได้สูงว่าลูกค้าเปลี่ยนไปซื้อ อี วี จีนกันมากขึ้น เพราะอย่าลืมว่า อี วี จีนยอดจองโตแทบทุกค่าย อย่าง XPeng โตเกือบ สิบ เท่าหากเทียบกับปีก่อน สะท้อนให้เห็นว่าลูกค้ากลุ่มพรีเมียมเริ่มเบนไปหา อี วี จีนกันมากขึ้นนะครับ เชื่อว่าหลายคนก็รู้สึกแปลกใจกับยอดจองปีนี้เหมือนกัน ส่วนค่ายที่ยอดจองไม่เป็นดั่งใจ ก็ต้องปรับตัวให้เท่าทัน และตามตลาดเพื่อเสนอ product ที่ตรงกับความต้องการของลูกค้าจริงๆออกมามากขึ้น อย่างไรก็แล้วแต่ยอดจองก็คือยอดจองเท่านั้น ไม่สามารถเทียบกับยอดขายรายเดือนและที่เกิดขึ้นตลอดปีได้ บางแบรนด์ยอดจองในงานสูง และหลังจบงานยอดอาจหดหายไปเลยก็มี แต่อย่างหนึ่งที่พอจะบอกได้แน่ชัดก็คือ แบรนด์จีนให้อะไรที่เย้ายวนมากจริงๆ ซึ่งหวังว่าเราจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่อีกครั้ง ในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบห้า ที่จะจัดขึ้นปลายปีนี้ แล้วถ้าเป็นคุณผู้ชมล่ะครับ หากจะซื้อรถสักคันจะตัดสินใจเลือกรุ่นไหน เพราะอะไร เล่าสู่กันฟังได้นะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดอัปเดตจากเรา วันนี้ CAR MANIA THAILAND ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ